ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตาม รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับ มาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีสูตร 2 ตัวบนนะครับ 4 ชุด นะครับผม ก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สูตร 2 ตัวบน 4 ชุดในสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ คำนวณย้อนหลัง 3 งวด นะครับ เป็นสูตรระยะสั้น <coughs> ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับ เราก็จะใช้หลักหมื่นนะครับ บวกร้อยบน บวกหน่วยล่าง บวกด้วย 8 คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วย1นะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับ หลักแสนบวกหลักหมื่น บวกหลักหมื่น บวกหน่วยล่าง บวกด้วย2คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วย1นะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วย นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับ ผมคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับ เราก็เอาหลักหมื่นก็คือเลข3นะครับ บวกร้อยบนนะครับก็คือเลข2บวกหน่วยล่างก็คือเลข3นะครับ แล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 3บวก2บวก3บวก8ผลลัพธ์ก็คือ 26นะครับ เราก็จะได้เลข6นะครับมา ในหลัก10นะครับ6บวก1นะครับก็ได้7นะครับ ในหลัก10นะครับ เราก็ได้เลข6กับเลข7นะครับ ต่อไปนะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับ เราก็เอาหลักแสนก็คือเลข6บวกหลักหมื่น2ครั้งก็คือเลข3 นะครับบวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลข3นะครับแล้วก็บวกด้วย2คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ6บวก3บวก3บวก3บวก2นะครับผลลัพธ์ก็คือ 17 เราก็จะได้เลข7นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ7บวก1นะครับก็ได้8นะครับในหลักหน่วยนะครับเราก็ได้เลข7กับเลข8นะครับผม ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบ นะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับ ก็จะได้6 7 6 8 7 7นะครับแล้วก็7 8นะครับก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ6 8นะครับ ก็มีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้า ตรงๆนะครับก็คือ6 8นะครับ เลข6ก็เข้าหลัก10นะครับเลข8ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ มาดูในงวดต่อไปนะครับ ผมคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักร้อยเหมือนเดิมเอาหลัก10นะครับขออภัยหลัก10นะครับ แล้วก็หลักหมื่นก็คือเลข1บวกร้อยบนนะครับก็คือเลข0บวกหน่วยล่างก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ1บวก0บวก6บวก8นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ15นะครับ เราก็จะได้เลข5นะครับมา ในหลัก10นะครับ5บวก1นะครับก็ได้6นะครับในหลัก10นะครับเราก็ได้เลข5กับเลข6นะครับ ต่อไปนะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับเราก็เอาหลักแสนก็คือเลข8บวกหลักหมื่น2ครั้งก็คือเลข1 นะครับบวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวกด้วย2คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ8บวก1บวก1บวก6บวก2นะครับผลลัพธ์ ที่ได้นะครับก็คือ18นะครับ เราก็จะได้เลข8นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ8บวก1ก็ได้9นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบนะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับ ก็จะได้58 59 68 68 <coughs> นะครับ <coughs> แล้วก็69นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ5 9นะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับ ที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ59นะครับ เลข5ก็เข้าหลัก10นะครับเลข9ก็เข้าหลักหน่วย ตรงๆนะครับ นะครับผมมาดูในงวดต่อไปนะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับก็เอาหลักหมื่นก็คือเลข8บวกร้อยบนนะครับก็คือเลข1บวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลข2นะครับแล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ8บวก1บวก2บวก8นะครับผลลัพธ์ก็คือ19เราก็จะได้เลข9นะครับมาในหลัก10นะครับ9บวก1นะครับก็ได้10นะครับเราก็จะได้เลข0นะครับมาในหลัก10ต่อไปนะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับเราก็เอาหลักแสนก็คือเลข8บวกหลักหมื่น2ครั้งนะครับก็คือเลข8นะครับบวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลข2นะครับแล้วก็บวกด้วย2คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ8บวก8บวก8บวก2บวก2นะครับผลลัพธ์ก็คือ28เราก็จะได้เลข8นะครับมา ในหลักหน่วยนะครับ8บวก1นะครับก็ได้9นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบนะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้98 99 08นะครับแล้วก็09นะครับก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ08นะครับ ก็มีอยู่ชุดหนึ่งนะครับ ที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ08นะครับเลข0ก็เข้าหลัก10นะครับเลข8ก็เข้าหลักหน่วย ตรงๆนะครับ นะครับผม สูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลัง3งวด นะครับเป็นสูตรระยะสั้น ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำ นะครับ ต่อไปนะครับ งวดประจำวันที่17กุมภาพันธ์พ.ศ. 2565นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราก็เอาหลักหมื่นก็คือเลข4นะครับบวกร้อยบนก็คือเลข3บวกหน่วยล่างก็คือเลข0นะครับแล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ4บวก3บวก0บวก8นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ15เราก็จะได้เลข5นะครับมา ในหลัก10นะครับ5บวก1นะครับก็ได้6 ต่อไปนะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับเราก็เอาหลักแสนก็คือเลข9บวกหลักหมื่น2ครั้งก็คือเลข4นะครับบวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลข0นะครับแล้วก็บวกด้วย2คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ9บวก4บวก4บวก0บวก2นะครับผลลัพธ์ก็คือ19นะครับเราก็จะได้เลข9นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ9บวก1นะครับก็ได้10นะครับเราก็จะได้เลข0นะครับมา ในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบนะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็ จะได้59 50นะครับ69แล้วก็60นะครับ ก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ก็คือ59 50 69แล้วก็60นะครับ ก็ รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่17กุมภาพันธ์นะครับพ.ศ. 2565นะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการ คาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับก็ขอ ฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ